โอเคก็ขอกราบสวัสดีวัยรุ่นทั่วโลกที่ชอบเล่นเกมชาร์ลอต PG กันด้วย <laughs> วันนี้มาจัดกันต่อกับเกมจี เล่นนะทุกคนนะ ก็มาดูกันว่าวันนี้เอ้ย เอ้ย จะบวกจะปังจะปุริเย่แค่ไหนนะทุกคนนะก็มาติดตามชมกันได้เลยนะครับ วันนี้ก็มาตามช่วงเวลาของ bonus time นะทุกคนนะ bonus time คืออะไร bonus time ก็คือเป็นตัวกลุ่มโบนัสนะทุกคนนะที่จะแจ้งเปอร์เซ็นต์เกมแตก คอยบอกเราว่าเกมไหนเนี่ยมีเปอร์เซ็นต์การแตกกันจ่ายเท่าไหร่ทำให้เราได้ไปเล่นตามกันเนาะและในตัวกลุ่มก็เป็นกลุ่มพูดคุยกันนะทุกคนนะแลกเปลี่ยนสอบถามข้อมูลคอยแชร์เทคนิค บอกเทคนิคอะไรต่างๆนานาให้เราได้ไปใช้ไปเล่นกันนะทุกคนนะ ใครสนใจที่อยากเข้าสามารถคลิกลิงก์ที่ใต้คอมเมนต์แรกของผมได้เลยนะครับย้ำว่าลิงก์ใต้คอมเมนต์แรกคอมเมนต์เดียว ที่ปักหมุดไว้เท่านั้นนะทุกคนนะคลิกเข้ามาแล้วทักกันมาได้เลยนะครับ โอเคมาทุกคนมามาจ่ายกันที่ทุน สองพันสองร้อยห้าสิบหก บาทนะทุกคนนะเรา เป็นห้าสิบเป็นห้าสิบดีกว่าเนาะ ตัวใหญ่นิดนึงแป๊บนึงสักครู่ ว่าประมาณนี้แหละโอเคมาทุกคน ก็กินเลยนะทุกคนก็ เล่นบ้างนะทุกคนนะทุกวันนี้เล่นบ้างแต่ว่าไม่ได้เล่นบ่อยเข้าเมื่อก่อนแล้ว ก็รู้สึกว่าเวลาซื้อมันเกลือดีเกลือดีอะทุกคน <laughs> เออไม่ค่อยได้มาเล่นนะทุกคนนะนี่ก็จัด bet ห้าสิบเลยทุนประมาณจริงๆเติมมาสามพันแหละเมื่อกี้วอร์มไปนิดนึงละ ก็ถามว่าได้ไหมก็ นิดนึงอะทุกคนนิดนึงจริงๆนะก็ คือต้องรอลุ้นแบบว่า combo แบบระดับบิ๊กเบิ้มอะบิ๊กเบิ้มแบบว่า ของจริงแบบ ขนาดแท้อะไรประมาณนะถือว่าจะโอเคอะ มาเลยหนึ่งพันห้าร้อยบาทยังไงเจมาแล้วดอกนี้ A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  มาทุกคนมาแล้ว Y ช่องสอง K ได้อยู่สวยงามตามท้องเรื่องโอ้โหหนึ่งร้อยทุกคนงามไส้เยี่ย งาม งามแท้เหราหมอเถื่อนหมอกระเป๋าเดลิเวอรี่ เออ มาอุ้ยอุ้ยอุ้ยคือรู้สึกว่า combo นอกดีนะ combo นอกดีนะทุกคนนะ อุ้ยดูดิดูดิยังโอ้กระเป๋าสามร้อยบาทมาแล้วดอกนี้ยังไงผักขาขมโอเคเคโอ้โหไม่มี combo ต่อนะเสียดายหนึ่งพันสี่ร้อยทำเป็นเล่นไปทุกคน ได้เรื่องนะหนึ่งพันสี่ร้อย ว้าวว้าวว้าวแพงมากแพงเอาไปก่อน เอาไปก่อนเอาไปก่อนอุ๊ย เอาอย่างอย่าง อย่างใจเย็นๆใจเย็นๆถ้าใจไม่เยอะสามสายสู้เย็นเลย อ่านี่สามารถเลยเลย J K T T A K โอ้ พี่แค่เราก็ได้ของคอมโบเออ K A โอ้โหดูดิ แดนไปเลยเว้ย คือหายไปเลยเว้ยคือไม่มี เฮ้ยนานๆมาเล่นทีอะทุกคนผมเชื่อว่านานๆมาเล่นทีอะได้เว้ยกิเลนไม่ควรมันไม่ใช่เกมที่ควรที่จะมาเล่นบ่อยขนาดนั้นแบบว่าทุกวันทุกวันนะทุกคนนะเออเพราะว่า มันจะมีช่วงให้แล้วช่วงดูตามช่วงเวลาของมันนะทุกคนนะเออยิ่งไม่มีเปอร์เซ็นต์โบนัสเนี่ยผมแทบไม่มาแตะเลยนะคือมันเป็นเกมที่ค่อนข้างที่อารมณ์ค่อนข้างที่จะสวิงแบบดึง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 คือจะดูดก็ดูดดูดนะทุกคนนะและที่สำคัญมันซื้อแพงด้วยไงไอ้ยังซื้อแพงแพงนะทุกคนนะกูซื้อไม่ไหวอะถ้าเป็นอย่างแบบสาวถ้ำเนี้ยโอเคเลยเลยแบบว่าเป็นเกมแบบติดติดบ้านอ่ะคือเป็นเกมติดบ้านอ่ะคือเล่นได้ทุกวันอะไรประมาณเนี้ยแต่ว่าโดยที่ว่าเกมมันเป็นจำจำจำพวกแบบว่านานๆมาเล่นทีเนาะเพราะว่ามันซื้อแพงหรือซื้ออะไรเนี่ยก็เนี่ยประมาณนี้แหละทุกคน สนุกสนุกมา ยังไม่โอเคนะยังไม่โอเคเลยนะ โอ้โห ฟรีก็จะไม่ลงจะไม่ได้กันเลยคือแบบทิ้งหายหายแซบหายสอยเลยทุกคน มาคิวมาและคิวมาและวายต่ออยู่สวยงามช่องนี้ยังไงเคช่องสามโอ้ยโอ้ยโอ้ยต่ออยู่นะต่ออยู่นะเคต่ออยู่เลี้ยว มันต้องอย่างนี้อยู่เลี้ยวสิบช่องวายมีวายไงมันมีวายไงมีวายและมีวายอยู่โอ้โหไกลเกินแต่หนึ่งพันนะทำเป็นเล่นไปโอ้โหดีถ้าต้องวายอยู่ใกล้นี่บอกเลยซัมเบอร์ลืม <laughs> ไปเลยเออเฮ้ยแต่ได้อยู่นะสามพันทุกคนคือลงลงนะไม่มีที่หนีไม่มีอะไรสุดเท่านั้นมีแต่ใจกับมือทอง เออมาอ่ะฮะยังยังยังไล่อยู่ ได้อยู่เอ เอเอเอ ยังไง โอ้โหเกมไม่ได้ เขียนเดเนี่ยเขียนเดเขียนเดเลยนะ เขียนเดเลยนะยังไงคะ ไม่น่ารักหรอคะฮะโอ้ย มันจะเป็นจะพาพาห้าวแท้วะ มันจะปลึงปึ้งปึ้งแท้วะฮะสิบช่องสองสวยงามหมูดองนี้ระเบิดระเบิดเอวายมาอีกสองช่องสี่ตัวฟรีด้วยฟรีมาด้วยเฮียสี่ตัวครบเลยครบตามสเต็ปเลยมาและต่ออยู่แล้วโอ้โหไม่ต่อนะห้าร้อยโอ้โหนี่ฟรีดูนี่ดูนี่โอ้ไม่อยากโม้เท่าไหร่โอ้ยโอ้โหเดี๋ยวรอบน้อยนะแต่คูณไอ้เหี้ยที่คูณเพิ่มเยอะก็ โอเคนี่ไม่ได้ซื้อนะนี่ไม่ได้ซื้อเลยนะเนี่ยถ้าซื้อแล้วมาจากโอ้นี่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 หมุนฟรีมาด้วยนี่หมุนฟรีมาด้วยคือเกมนี้มันดีอย่างมันมีหมุนฟรีให้เราแล้วตอนจะตายมันก็ยื้อได้หลายรอบนะเออจริงไอเนี้ยมันเหมือนว่าจะไม่มีประโยชน์นะทุกคนนะเอาจริงมีมากเลยนะเออได้หมุนฟรีอะใครไม่ชอบบ้าง <laughs> และที่สำคัญอะมันโอ้โหแล้วมาทุกรอบเลยไอเชี่ยแล้วมาทุกรอบเลยยังไงคูณเจ็ดแล้วดอกนี้ไปถึงคูณสิบ ป๊าบ combo เก็บ combo ไปก่อนเก็บคูณไปก่อนเออเขาเรียกวอร์มวอร์มแตะคูณเขาเรียกการแตะคูณแตะแบบปัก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 ให้ได้คูณไปเรื่อยๆอ่ะแล้วเราค่อยไประเบิดทีเดียวแต่ได้หรือเปล่าเป็นอีกเรื่องหนึ่ง <laughs> เออถ้ามีอีกเรื่องหนึ่งแต่คูณสิบโอ้ยคูณสิบนะถ้าไม่ได้ตัวแพงก็ไม่น่าคุ้มเลยทุกคนเราเล่น bet ห้าสิบเลยนะเราไม่ได้เออไก่กาอาราเล่เล่นแบบ bet ต่ำๆอ่ะเออนี่ bet ห้าสิบเลยนะเว้ยมาให้เก้าร้อยอย่างเงี้ยมันใช่เรื่องที่ไหนน้อง เชี่ย เชี่ยมันต้อง โอ้ยเออเนี่ยเห็นไหมบอกแล้วมันยื้อชีวิตเราได้ทุกคนไอไอตัวเนี่ยมันยื้อชีวิตเราได้แล้วมานี่อีกสองร้อยเจช่องสองมาโอ้โห โอ้ยเหี้ยฟรีเบียร์ห้าสิบเลยวะ เจ็ดร้อยอ่ะมันมันยี่เขินหรือเปล่า ซื้อเลย มาดิว่าจะสุดขนาดไหนอยากรู้อ่ะอยากรู้อ่ะอุ้ย มามาอีคิวช่องแรกดิวายมา ว่าคอมโมนุ่มปังชิบหายเลยอ่ะดูดิคิว โอ้ ถ้าตายก็ตายเฮียตายก็ตายวันนี้แหละเออเราจะไปกลัวทำไมใช่ไหมตายก็ตายวันนี้แหละ ตายก็ตายวันนี้แหละมึงดูกี่ตัวหนึ่งสองสามสี่ห้าหกตัว ไม่ใช่ห้าแต่เป็นหก ยังไงเพิ่มคูณที่ละสามสิบรอบกูต้องคุ้มแล้ว กูต้องคุ้มแล้วดอกเนี้ย มา มาดิ กูมาดิวูบวูบเงิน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 มาดิมาดิมาดิ ไอ้เหี้ยเป็นอย่างนี้ทุกทีเลยดิไอ้เหี้ยตอนซื้ออะไอ้เหี้ยไม่ได้นะ แบบนี้ไม่ได้นะ คิวอยู่สวยงามสวยงามโอ้ยไปถึงคูณสิบแล้วโอ้ยที่ดีนะตัวคูณ โอ้ยเหี้ยดีนะทุกคนที่ตัวคูณมันอันเนี้ยตัวคูณมันเพิ่มโหดอยู่อะยังไงถุงเงินถุงทองถุงบาราเฮ่ช่องแรกยังไงมีเจ มีเจและตัว โถ่ เอ้ยโอ้แบบนี้ไม่ได้ ไม่ได้เลยไม่ได้เลยเพื่อนไม่ได้เลยคุณถ้าถ้าได้เข้าฟรีเองอ่ะทุกคนยังอีกเรื่องหนึ่งแต่ว่าอันนี้เราซื้อมันต้องเป็นอีกเรื่องหนึ่งแหละ อันนี้เราซื้อมัน คนละเรื่องเขาฟรีเองเว้ยถ้าเขาฟรีเอง คนยี่สิบสองแล้วมาสามรอบนี่กูแบบลุ้นเลยอะ มาสามรอบนี่คือแบบต้องมาเลยอะถ้าคูณยี่สองยี่สิบสองเนี่ยคือแค่ตัวอะไรเราก็คุ้มแล้วนะ เฮียสัก combo ขอขอเปิดเออขอเปิดก่อนสัก combo และต้องไหลต่อคิวช่องสามโอ้โห ผมพูดว่าเนี่ยสามพันหนึ่งร้อยเก้าสิบห้าเราซื้อไปทั้งหมดโอ้ขาดทุนอยู่นิดนึงนู่นนะไม่เป็นไร ขอลุยต่อสักนี้สักหน่อยให้ใจมันชื้นมันชอย โอ้ ย ให้เราตุน สี่พันห้าขอสี่พันห้าถึงห้าพันผมเลิกเล่นเลย ก็ประมาณนึงเนาะก็ขอประมาณนึง ทุกวันนี้เป็นเป็นอะไรไม่รู้ทุกคนผมชอบเล่นทุนหนักอะทั้งที่ว่าอ่าเมื่อก่อนนะไม่ไม่ไม่ได้ไม่ได้ชอบอะไรทุนหนักขนาดนั้นนะแต่ทุกวันนี้ก็เปลี่ยนแปลงไปตามกาลเวลาไอ้เหี้ยเล่นทุนหนักแล้วแตกหนักครั้งหนึ่งไอ้ยึดแม่กูต้องนะกูใส่ทุนหนักจับเลยไอ้สัส <laughs> เออมันมีครั้งหนึ่งแล้วมันมีครั้งต่อไปจริงๆนะทุกคนนะ จริงไอ้เหี้ยเราเล่นทุนหนักครั้งหนึ่งแล้วแบบไอ้เหี้ยกูหยุดเล่นทุนหนักไม่เป็นเลยเนี่ยเติมกว่าพันรู้สึกว่ากูจะตายได้อะ แน่ๆฝากน้อยกว่าพันหนึ่งอะ โอ้ยมาเรือโอ้โหไม่มีตัวต่อเลย มาไล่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  มาเลยโอ้โหดูขอตัวทองแบบปึงปังปึงปังหน่อยขอตัวทองแบบปึงปังหน่อยขอแบบเซิร์ฟเริ่มห้าห้าหน่อยคือแบบอย่ามายื้ออะไรอย่างนี้เลยแต่เห็นในคนในกลุ่มโบนัสไทม์ของนะทุกคนไม่ค่อยมีใครเล่นกิเลนเลยนะทุกคนนะเห็น อ่าเล่นกันน้อยมากนะตามลูกเกมแตกหรือที่ส่งอะไรกันมาทุกคนคือตอนนี้มันลดแบบนี้ไม่ต้องไปกลัวทุกคนเดี๋ยวมันก็ได้ให้คืนเราเองมั้ง มั้ง มั้งแหละเออมั้งแหละมั้งเออกูไม่รู้ คือข้อเสียกิเลนมีอย่างหนึ่งนะทุกคน combo นอกมันดีจริงแล้วทุกคนนะแต่ว่าหนึ่งเลยคือมันไม่มีคูณให้ถ้าว่าอ่า combo แบบเนี้ยแล้วก็มีคูณให้เราอีกหนึ่งอย่างโอ้โห มันจะดีขนาดไหนดูผักนี่ เอนี่ คิวนี่สิบนี่อะไรนี่โอ้โหสองพัน บอกแล้วเดี๋ยวบอกให้คือเราเองมาไอ้เหี้ยกูขอดีๆ จึงจึงอ่ะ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 สวยโอ้โหไม่ สวยงาม สวยงามโอ้โหสามสิบบาทได้อยู่มั้งสามสิบบาทเนี่ยพิจารณาเอาคนเดียวละกัน โอเคนี่ตัวแพงนี่ตัวแพงเอต่ออยู่สวยงามคิวช่องแรกว่าไงเนาะโอเคมาแล้วมีวายโอ้ถ้ามีวายมาตัวหนึ่งอะวายต่อแน่เชื่อผมดีว่าแล้วถ้ามีวายมาข้างปัก
โคตรผัก โคตรผัก โคตรผักโคตรผักโคตรผัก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 ตั้งแต่วันนี้กูจะกินผักทุกวันเลย อ่า อ้าว อ้าว ห้าพันหก ร้อยสามสิบบาทได้เรื่องแบบสวยงาม ปิดฉากแบบอลังการวังเวอร์ สวยงามกูเลิกเล่นแล้ว โอ้โหขอบคุณครับ ตอนแรกเกือบตายทุกคนลงไปพันหนึ่งอ่ะ สวยงามมากนะ โอเคนะทุกคนนะวันนี้ก็ขอพอแต่เพียงเท่านี้เลยแล้วกันนะทุกคนนะครับใครชื่นชอบนะทุกคนนะฝากกดไลค์กดแชร์นะทุกคนนะกด subscribe กันไว้ให้ด้วยนะทุกคนนะเออติดตามให้ถึงไปหกพัน sub ไปเลยนะ ก็ไม่มีอะไรแล้วทุกคนใครสนใจเข้ากลุ่มโบนัสสามนะทุกคนนะฝาก จะพูดเหี้ยอะไรใครสนใจเข้ากลุ่มโบนัสสามนะทุกคนนะคลิกลิงก์ใต้คอมเมนต์แรกได้เลยนะเข้ามาดูเปอร์เซ็นต์การแตกกันได้เลยนะทุกคนนะจะลดโอกาสที่เราจะเสียได้มากขึ้นนะเพราะจะเพิ่มโอกาสให้เราแตกได้อย่างแน่นอนเลยนะครับแต่ก็เล่นระวังระวังกันด้วยนะอ่ามีได้มีเสียนะทุกคนนะไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะทุกคนนะกลุ่มโบนัสไทม์แต่ก็ช่วยเพิ่มให้เราได้อย่างแน่นอนก็ไม่มีอะไรแล้วใครสนใจเข้าลิงก์ใต้คอมเมนต์แรกคอมเมนต์เดียวที่ผมปักหมุดไว้ได้เลยวันนี้ก็ขอลาแต่เพียงเท่านี้เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะทุกคนนะสวัสดีทุกคนกันด้วยครับสวัสดีครับผมบ๊ายบาย อ่าฮ่า